เมื่อเร็วๆนี้ที่เขตบริหารพิเศษมาเก๊าของประเทศจีน ได้เปิดฉากมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาเก๊าประจำปี สองพันยี่สิบห้า หรือ Beyond Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งได้จัดแสดงเทคโนโลยีระดับแนวหน้าในหลายด้าน เช่น เอ ไอ วัสดุก่อสร้างที่มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูง งาน Beyond Expo สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ได้กำหนดธีมว่า มอบพลังให้กับเอเชียเชื่อมโยงโลก โดยได้ดึงดูดบริษัทมากมาย แปดร้อย บริษัท และคาดว่าจะมีผู้เข้าชมจำนวนมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คน ในงาน Beyond Expo สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ บริษัทหุ่นยนต์อัจฉริยะเหอซวนหางโจวที่ได้วิจัยหุ่นยนต์ทรงมนุษย์ ได้นำโรบอทสองตัวมาจัดแสดงด้วย ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ชมอย่างมาก ด้วยวิธีการควบคุมการเคลื่อนไหวที่ใช้เทคโนโลยีทันสมัย และแสดงสมรรถภาพการบรรเลงเครื่องดนตรีที่ซับซ้อน ทำให้ผู้เข้าชมตื่นตาตื่นใจ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างที่เน้นการใช้เทคโนโลยีรักษาสิ่งแวดล้อมที่ทันสมัย ก็ถูกนำมาเปิดตัวในงาน Beyond Expo สองพันยี่สิบห้า ด้วย ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าได้มีการประยุกต์ใช้นำไปสู่สภาพสิ่งแวดล้อมสีเขียว และมีความอัจฉริยะของอุตสาหกรรมการก่อสร้างแห่งอนาคต